การเล่นฟุตบอลด้วยระบบหลังสามคน เป็นสูตรสำเร็จที่จะช่วยให้ทีมชนะ หรือจะทำให้ทีมแพ้ได้มากกว่ากัน เป็นคำถามที่น่าสนใจในวงการฟุตบอลอังกฤษ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอตสเปอร์พ่ายแพ้ไปอย่างยับเยิน ทั้งสองทีมเจอปัญหาในการรับมือกับการโจมตีของไบรตันและเอฟเวอร์ตันที่เจาะเข้าไปในช่องว่างระหว่างแนวรับสามคนได้อยู่ตลอด ทั้งๆที่ระบบนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในการป้องกัน และสิ่งที่โดดเด่นเป็นพิเศษจากสองเกมนี้ คือได้เห็นไบรตันและเอฟเวอร์ตันมักจะถอยกองหน้าลงมาในแดนกลาง และสร้างปัญหาให้กับกองหลังสามคนของคู่แข่งอยู่ตลอดเวลา ทำให้กองหลังสับสนในการป้องกัน ว่าจะต้องตามประกบใคร และใครจะคอยซ้อนหากตามประกบ ซึ่งผลที่ตามมา คือพวกเขามัวแต่คอยเล่นตามเกมของคู่ต่อสู้ แทนที่จะเป็นฝ่ายคุมเกมตามแผนของทีมตัวเอง ในฤดูกาลนี้ ทีมในพรีเมียร์ลีกส่วนใหญ่ยังไม่นิยมใช้กองหลังสามคนมากนัก มีเพียงไม่กี่ทีม อย่างคริสตัลพาเลซ เวสต์แฮม วูฟแฮมตัน และอิปสวิชทาวน์ ส่วนเบรนท์ฟอร์ดและนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ใช้บ้างเป็นบางครั้ง เหตุผลหลักที่ทีมส่วนใหญ่ไม่เลือกใช้กองหลังสามคน เพราะการมีกองหลังที่มากเกินไปจะทำให้ขาดตัวเลือกในแดนบน ซึ่งในปัจจุบัน ทีมชั้นนำมักเน้นการครองบอลและบุกเข้าทำมากขึ้น ทำให้จำเป็นต้องมีนักเตะแดนกลางจำนวนมากเพื่อคุมเกม หากย้อนกลับไปดูทีมที่ใช้ระบบหลังสามคนในแชมเปี้ยนลีกช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา มีเพียงแค่ สาม ทีมเท่านั้น คือยูเวนตุส เชลซี และอินเตอร์มิลาน แต่มีแค่เชลซีเท่านั้นที่คว้าแชมป์ได้ ส่วนในพรีเมียร์ลีก แม้ว่า สี่ ทีมจากบิ๊กซิกจะเคยใช้ระบบหลัง สาม คนในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา แต่ในปัจจุบันมีเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพียงทีมเดียวที่ยังคงใช้ระบบนี้เป็นหลัก สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับระบบกองหลัง สาม คน คือมีผู้จัดการทีมเพียง สอง คนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จ มีแค่อันโตนิโอ คอนเต้กับโทมัส ทูเคิลที่พาเชลซีคว้าแชมป์ได้ และก็เป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่ทีมอื่นๆที่ลองใช้ก็มักจะล้มเหลว เพราะระบบนี้เน้นตั้งรับ ซึ่งมันไม่ค่อยเข้ากับยุคที่ทีมส่วนใหญ่เน้นการเพรสซิ่งบุกสูงกันมากกว่า ทีมที่ต้องการครองเกมเหนือคู่แข่ง มักจะพยายามดันเกมไปข้างหน้า เพื่อครองพื้นที่และสร้างโอกาสทำประตู แต่ถ้าใช้ระบบหลังสามคนการจะทำแบบนี้ก็จะยากขึ้น เพราะมีผู้เล่นคนหนึ่งอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าระบบสี่คนแบบทั่วไป เป็นที่น่าสังเกตว่า แม้ว่าปอสเตโคกลูจะให้ทีมของเขาตั้งรับด้วยระบบหลังสามคนในการเจอกับเอฟเวอร์ตัน แต่เมื่อสเปอร์ได้ครองบอล เขาก็ให้ทีมกลับมาเล่นแบบเดิม โดยให้เกรย์ขยับจากกองหลังขึ้นมาเล่นในแดนกลาง และปัญหาการใช้กองหลังสามคน ก็มักจะเกิดขึ้นในตอนที่ไม่ได้ครองบอลด้วยเหมือนกัน เพราะการเพรสซิ่งและครองพื้นที่ทำได้ยากกว่า เมื่อมีผู้เล่นหนึ่งคนยืนอยู่ต่ำกว่าคนอื่น หากลองดูตัวอย่างในจังหวะนี้ ในเกมระหว่างแมนยูกับไบรตัน ทีมเยือนครองบอลอยู่ในแดนตัวเอง และแมนยูพยายามที่จะป้องกันการจ่ายบอลเข้ากลาง แต่โจชัวเซิร์กซี่และอามัดดิยัลโลไม่ได้เข้าประกบ หรือป้องกันการจ่ายบอลที่อาจจะส่งให้เวลเบกที่ลงมารับบอลระหว่างแนวรับจากคาร์ลอสบาเลบา ในจังหวะนี้เอง เดลิกกองหลังของแมนยูเห็นว่าต้องเข้าไปประกบเวลเบก เลยพุ่งเข้าไปประกบตัวต่อตัว แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น บาเลบากลับเลือกที่จะวางบอลยาวแทน บอลยาวของเขาไปถึงคาโอรุมิโตมะที่วิ่งมาจากริมเส้นเข้าไปในพื้นที่ที่เดลิกปล่อยว่างไว้ ทำให้แฮร์รี่แม็กไกวและนูแซ่มัสราอุยต้องรีบวิ่งกลับมาช่วยสกัด สิ่งที่น่าสนใจที่เห็นในจังหวะนี้ก็คือ เลนี่โยโรได้ขยับดันขึ้นมาเล่นในแดนกลางทางฝั่งซ้าย เพราะมีเจาเปโดรอยู่ตรงนั้น ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทีมที่ครองบอลอยู่ สามารถกระตุ้นให้กองหลังของคู่ต่อสู้ขยับขึ้นสูง และใช้ประโยชน์จากพื้นที่ที่พวกเขาทิ้งไว้ได้ นี่เป็นอีกหนึ่งจังหวะ ที่ทำให้สเปอร์เสียเปรียบในแดนกลางเมื่อเจอกับเอฟเวอร์ตัน ปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเพราะทีมที่เล่นหลังสามมักจะมีกองกลางแค่สองคนที่คอยรับผิดชอบพื้นที่ตรงกลางสนาม ซึ่งจะกลายเป็นปัญหาทันที เมื่อต้องเจอกับทีมที่มีกองกลางสามคน เว้นแต่จะมีเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเข้ามาช่วยเสริมในแดนกลาง ซึ่งในบางครั้งอาจจะเป็นวิงแบ็กหรือบางครั้งก็เป็นเซนเตอร์แบ็ก แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดคือความเข้าใจกัน การประสานงานและความมั่นใจ โดยเฉพาะความมั่นใจของกองหลัง ที่ต้องกล้าดันขึ้นมาข้างหน้า มากกว่าที่จะถอยลงไปตั้งรับ ซึ่งนี่คือปัญหาที่เราได้เห็นชัดเจนในจังหวะที่ไบรตันทำประตูที่สองได้ เพราะแมนยูไม่ได้เข้าไปกดดัน และปล่อยให้ยาซินอายารีเลี้ยงบอลขึ้นมาอย่างง่ายดาย โดยไม่มีใครเข้าประกบ เหมือนกันกับจังหวะที่เอฟเวอร์ตันทำประตูที่สอง เกรวิ่งขึ้นหน้าเพื่อบีบอิลิมาน เอ็น ดี ไอ แต่พื้นที่ที่เขาปล่อยไว้ก็โดนโจมตี และดรากูซินก็ไม่กล้าที่จะขึ้นมาบีบเพรสซิ่ง ทำให้ทีมต้องเสียประตูในที่สุด ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นกับระบบกองหลังสามคน คือเมื่อมีผู้เล่นห้าคนในแนวรับ นั่นก็คือกองหลังสามคนและวิงแบ็กสองคน จะเหลือผู้เล่นแค่ห้าคนที่จะคอยคุมพื้นที่ปีก กึ่งกลางและกลางสนาม และถ้าห้าคนนี้ครอบคลุมหมดก็จะไม่มีตัวรุกในแดนบน หรือถ้าดันสูงขึ้นไป แดนกลางก็จะทำงานหนักขึ้น ดังนั้นทางเลือกคือตั้งรับเป็นสองลาย ลายละห้าคนและรอให้คู่ต่อสู้บุกหรือปล่อยให้พื้นที่ในแดนกลาง หรือแดนหน้ามีผู้เล่นน้อยกว่า วิธีหนึ่งที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ คือทีมต้องเล่นเกมรุกและกดดันคู่แข่งมากขึ้น แบบทีมอินเตอร์มิลานของอินซากิ เลเวอร์คูเซนของอลอนโซ หรืออตาลันตาของกัสเปอร์นี ทีมเหล่านี้ไม่ได้แค่ตั้งรับเพียงอย่างเดียว พวกเขาใช้การเพรสซิ่งแบบตัวต่อตัวเพื่อกันคู่ต่อสู้บุกตรงกลางด้วย เป็นการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุก พวกเขายังใช้ automatism ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมในสนามซ้อมจนกลายเป็นสัญชาตญาณ ตัวอย่างเช่นตอนที่คอนเต้คุมเชลซี หากคู่แข่งกดดันตอนที่พวกเขาขึ้นเกมจากแดนหลัง กองหลังตัวกลางคนหนึ่งจะส่งบอลให้วิงแบ็ก และจ่ายต่อให้กับกองหน้า มันเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเอาชนะการเพรสซิ่งและโจมตีพื้นที่ด้านหลัง แต่หากใช้บ่อยวิธีนี้ก็จะถูกจับทางได้ง่าย สิ่งสำคัญคือต้องเล่นจนเป็นอัตโนมัติ ทั้งตอนที่ครองบอลและไม่ได้ครองบอล เช่นเมื่อกองหลังขยับขึ้นไปเพรสในแดนกลาง เพื่อนร่วมทีมต้องเข้ามาซ้อนทันที นี่คือสิ่งที่แมนยูและสเปอร์จำเป็นต้องทำให้ได้ อตาลันตาและอินเตอร์เก่งเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะอินเตอร์ที่เล่นได้อย่างลื่นไหล จนดูไม่ออกว่าใครเป็นกองหลังตัวกลาง ตัวอย่างในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อต้นฤดูกาล กองหลัง ห้า คนของอินเตอร์สลับตำแหน่งกันอย่างลื่นไหล กับคู่หูในแดนกลางอย่างชันฮาโนกลูและซิลินสกี้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เห็นว่ากองหลังสามคนแบบดั้งเดิมไม่เหมาะกับทีมชั้นนำที่ต้องการครองบอลและควบคุมคู่ต่อสู้ เพราะข้อดีของมันคือความแปลกใหม่ที่คู่ต่อสู้ไม่คุ้นเคย ตัวอย่างในเกมของอินเตอร์มิลานกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนาทีแรกของเกม อาชาบี้จ่ายบอลให้บาโตนี่ ก่อนที่เขาจะพาบอลขึ้นหน้าเหมือนกับเป็นกองกลางตัวกลาง หลังจากนั้นไม่นาน บิสเซกแย่งบอลได้ แล้วก็วิ่งขึ้นหน้าไปอย่างรวดเร็วเพื่อเปิดเกมบุก อีกไม่ถึงนาทีต่อมา บิสเซกกับดาเมียนสลับตำแหน่งกัน โดยบิสเซกถอยลงมาเล่นในแดนกลาง ขณะที่ดาเมียนเติมเกมรุกขึ้นหน้าไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น บาโตนี่กับบิสเซกประสานงานกันบริเวณกรอบเขตโทษ ขณะที่แอซบี้ขยับขึ้นมาเล่นในแดนกลางเหนือชันฮาโนกลู และยืนคู่กับซิลินสกี้ นั่นกลายเป็นจังหวะที่ยอดเยี่ยม ที่ทำให้เบอร์นาโดซินวาถึงกับงงไปเลย เพราะเขาไม่แน่ใจว่าต้องเข้าเพรสแอซบี้ดีหรือไม่ แต่สุดท้ายอาแซบี้ก็ถอยลงมาเป็นตัวรอง ขณะที่พวกเขาพยายามเล่นงานเกมรับของซิตี้ และแล้วบิสเซกก็เล่นเป็นแบ็คขวาในขณะที่ดาเมียนขึ้นไปเป็นปีก วิธีการเล่นฟุตบอลเชิงรุกของเหล่ากุนซืออย่างซิโมเน่ อินซากี้ ชาบี อลอนโซ และปิเอโร กัสเปอร์นี ได้จุดประกายความหวังและแนวทางใหม่ๆ ในการใช้ระบบหลังสามในฟุตบอลสมัยใหม่ แต่ระบบเหล่านี้มีความซับซ้อนและไม่สามารถนำมาใช้ได้ ถ้าไม่เข้าใจบทบาทและหน้าที่อย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่รูเบน อโมริม และอังเก้ ปอสเตโคกลูต้องหาสมดุลของเกมรุกและเกมรับให้ได้ เพราะมันอาจทำให้ทีมเล่นได้แข็งแกร่งขึ้นในบางจังหวะ แต่ก็อาจพลาดโอกาสทำประตูไปได้ง่ายๆได้เหมือนกัน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ